สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิช watch วันนี้นะครับผมจะมาจัดอันดับนาฬิกา Casio Standard Digital สายเรซินที่ราคาไม่เกิน 1,590 บาทนะครับว่า 4 รุ่นไหนที่น่าใช้มากๆนะครับ อันดับดังกล่าวมาจากความคิดเห็นส่วนตัว มาจากยอดขายนะครับ แล้วก็มาจากประสบการณ์ของผมเองในการขายของ แล้วก็ในการที่ดูว่าสินค้ารุ่นนั้นเป็นอย่างไรนะครับ มีวัสดุอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับ เอาละเพื่อนๆเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ4รุ่นดังกล่าวนั้นผมได้ใส่กล่อง G-Shock มาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นกล่องที่มีความสวยงามมากๆนี่ขอโม้หน่อยนะครับ เอาละมาดูกันเลย4รุ่นนั้นได้แก่รุ่นไหนกันบ้างนะครับ เอาละขอเปิดกล่องขึ้นมา มันจะเป็นแบบนี้เลยครับนี่คือ 4 รุ่นนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก แล้วก็เอามาจัดอันดับในวันนี้นั่นเองนะครับ จริงๆอ่ะ Casio Standard อ่ะมีด้วยกันหลายรุ่นมากๆ แต่ 4 รุ่นนี้ในร้านของผมเนี่ยจัดเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะครับ เอาล่ะก่อนอื่นเลยก่อนที่ไปจัดอันดับ เพื่อนๆคิดว่ารุ่นไหนขายดีเป็นอันดับที่ 1 แล้วก็ได้รับความนิยมสูงมากเป็นอันดับที่ 1 ครับเพื่อนๆลองทายดู 4 เรือนนี้นะครับ แล้วเรือนไหนได้รับความนิยมเป็นอันดับที่ 2 และเรือนไหนอันดับ 3 และเรือนไหนอันดับที่ 4 ครับ เพื่อนๆลองจัดอันดับกันดูแบบในใจนะ นี่เลยนะครับ โอเค เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับที่ 4 นะครับ ก็คือรุ่นนี้เลยครับเพื่อนๆ ทางซ้ายมือสุดรุ่นนี้ สำหรับรุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อหลักรุ่นคือ WS 1500H-1AVDF นะครับ รหัสโมดูลเครื่องคือ 3518 สาเหตุที่รุ่นนี้ได้อันดับ 4 ก็เพราะอะไรรู้ไหมก็เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายในเดือนโทษทีเพิ่งถูกวางจำหน่ายในปี 2023 ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็ทำให้แบบยอดขายเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ก็ติดเป็นอันดับต้นๆของที่ร้านเลย แล้วก็รุ่นนี้นะครับต้องบอกเลยว่าการออกแบบเนี่ยก็มีความสวยงามมาก แล้วก็มีฟังก์ชันที่หลากหลายมากๆนะครับ เอาละครับเพื่อนๆมาชมกันแบบใกล้ๆกันเลยดีกว่า เอาละมาชมกัน นี่ครับ ขอพูดถึงวัสดุก่อนเลย คือนาฬิกาที่ราคาไม่ถึง 1,590 บาทเนี่ย วัสดุเนี่ยนะครับมันจะเหมาะสมกับราคา อย่างรุ่นเนี้ยกระจกจะเป็นกระจกแบบเรซิน ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือนเรซินทั้งหมด สายก็จะเป็นสายแบบเรซินนะครับ รุ่นนี้ความโดดเด่นของเขาเลยนะคือมีหน้าปัดที่ใช้ช่องดิจิตอลเนี่ยที่มีความหลากหลายสีสันทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายและการออกแบบนะครับ ตัวของหน้าปัดเองเนี่ยมันก็จะมีความสปอร์ต คราวนี้มาดูที่หน้าปัดนะ สังเกตหน้าปัดด้านล่างตรงนี้ จะเป็นหน้าปัดดิจิตอลที่มีขนาดใหญ่มากทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่าย ซ้ายบนส่วนนี้นะครับจะเป็น เข็มเสมือนนั่นเองนะครับ สังเกตไหม 18:26 น.ด้านบนก็จะแสดงเป็น 18:26 น.เช่นกันนะครับ เป็นแบบเข็มเสมือนส่วนนี้ แล้วต่อมาทางขวาตรงนี้นะครับที่เป็นช่องด้านบนสุดตรงนี้นะครับ จะเอาไว้ดูระดับในการชุกชุมของปลารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ถูกทำขึ้นมาเพื่อการตกปลาโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าฟังก์ชันการตกปลาเป็นอย่างไรนะครับ ที่เขียนว่า fish แล้วด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ต่อมาทางขวามือตรงนี้ จะเป็นช่องที่เอาไว้ดูข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์นั่นเองนะครับ รุ่นนี้สามารถตั้งลองดิจูดละติจูดแล้วก็ดูข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ได้ นี่คือในส่วนของหน้าจอทั้งหมดของนาฬิการุ่นนี้นะครับ ต่อมา สรุปก่อนนะ สรุปคือ จุดเด่นของเขาจุดแรกเลยคือหน้าจอดิจิตอลเนี่ยมีความหลากหลาย แล้วก็ทำให้เราสามารถเห็นช่องต่างๆเนี่ยดูแล้วดูแบบดูได้ง่ายนั่นเองนะครับ นี่คือจุดเด่นข้อที่ 1 จุดเด่นข้อที่2ครับ การออกแบบตัวเรือนหน้าต่างๆเนี่ย สังเกตตัวเรือนนะจะมีการออกแบบที่ทำให้นาฬิกาตัวนี้มีความบึกบึนดูบึกบึนดูแข็งแรงนะครับนี่ ถ้ามองผ่านๆเนี่ยอาจจะคิดเลยว่าเป็นนาฬิกาแบบ G-Shock เห็นไหม นี่ครับ ตัวเรือนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะหนาปุ่มค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ให้ดูสายด้วย นี่คือสายของเขานะครับ ตัวเรือนเนี่ยเป็นเรซินสายก็จะเป็นเรซินเช่นกัน และรุ่นนี้นะครับสายเนี่ยจะถูกออกแบบมาเป็นพิเศษครับเป็นแบบ extra long strap คือสายเนี่ยจะมีความยาวเป็นพิเศษเลยทำให้คนที่แขนใหญ่เนี่ยสามารถใส่ได้นะครับ นี่พอพูดถึงแขนใหญ่ก็ต้องบอกว่านาฬิการุ่นนี้นะครับเดี๋ยวพลิกด้านหลังให้ดูก่อนนี่คือฝาหลังของเขานะครับนี่ฝาหลังจะมีเขียนเลยว่า water resistant 10 บาร์คือสามารถกันน้ำได้มากถึง 100 เมตรนะครับ Made in China คือทำในประเทศจีนนั่นเอง แต่เครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องแบบญี่ปุ่นนะครับ100 เมตรต้องบอกก่อนนะ การกันน้ำแบบ 100 เมตรเนี่ยสามารถใส่ ว่ายน้ำระดับตื้นได้ ใส่ล้างมือได้ ใส่ตากฝนได้นะครับ เอาละมาดูที่ด้านหน้ากันต่อ เมื่อกี้พูดถึงตัวเรือนขนาดใหญ่แล้วเหมือนกับนาฬิกา G-Shock ไว้ใช่ไหม คราวนี้มาพูดถึงแสงไฟกันบ้างดีกว่านะครับ ระบบไฟครับจะอยู่ที่ขวาบนส่วนนี้ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะ ไฟเนี่ยจะเป็นไฟแบบปกติที่ไม่สามารถสว่างนานๆได้ เพราะว่ารุ่นนี้ระบบไฟจะสัมพันธ์กับระบบแบตเตอรี่ รุ่นนี้ถูกออกแบบสร้างสรรค์ขึ้นมาให้สามารถใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยได้ยาวนานถึง 10 ปีเลยทีเดียว ดังนั้นไฟครับเวลากดเข้าไปมันจะเป็นแบบนี้ เป็นไฟสีส้มแบบธรรมดา และสังเกตไฟครับ ไฟเนี่ยมันจะสว่างได้ไม่นาน เพราะว่ามันต้องประหยัดพลังงานแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ขออนุญาตปิดไฟทุกคนได้ชม รุ่นนี้ถ้าดูเวลาในตอนกลางคืนมันจะเป็นแบบนี้ครับ กดปุ่มไฟ ก็ถือว่าทำให้เราสามารถเห็นหน้าจอดิจิตอลได้ง่ายเช่นกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ โอเค ดูไฟไปเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้กดปุ่มซ้ายล่างนิดนึง ก็คือปุ่มโหมด ขอเล่นโหมดต่างๆให้เพื่อนๆดูนะครับว่าโหมดต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กดปุ่มซ้ายล่างหรือปุ่มโหมด ส่วนแรกเลยนะครับก็จะเข้าสู่การดูระดับการชุกชุมของปลานั่นเอง รุ่นนี้สามารถแบ่งระดับได้ที่ 4 ระดับนะครับ ด้านบนส่วนนี้จะแบ่งเป็น 4 ระดับเลย ถ้าเป็นแบบระดับ4เนี่ยคือปลาชุกชุมมากๆนะครับ เหมาะกับการตกปลา แต่ถ้าระดับ1เนี่ยคือปลาชุกชุมน้อยนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็สามารถดูเวลาได้ว่าเวลาไหนควรตกปลา เวลาไหนไม่ควรตกปลานั่นเอง ต่อมากดปุ่มซ้ายล่าง1ครั้ง ก็จะเข้าสู่ stop watch นะครับ คือการจับเวลารุ่นนี้สามารถจับเวลาได้นะครับขอจับเวลาทุกคนได้ชม กดปุ่มขวาล่าง เพื่อเข้าสู่การจับเวลา เห็นไหม ด้านบนนี้นะครับก็มีการเล่นหน้าจอดิจิตอลด้วยเห็นไหมผมว่ามันดูแบบดูมีเอกลักษณ์ดีแล้วก็ดูแบบน่าสนใจดีนะครับ ดูมีเสน่ห์มากๆ โอเค กดหยุดดีกว่า กดปุ่มซ้ายบนนิดนึงเพื่อ reset นี่นะครับ โอเค กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง ก็จะเข้าสู่ TR หรือ timer การนับเวลาถอยหลังรุ่นนี้สามารถนับเวลาถอยหลังได้ Alarm รุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้และตั้งเตือนรายชั่วโมงได้เลยครับ รุ่นนี้ถ้าเรากดดูดีๆนะ มันจะสามารถตั้งปลุกได้มากถึง 3 ครั้ง เห็นไหมครับ 1 2 3 ตั้งปลุกได้มากถึง 3 ครั้งนะ แล้วก็มีการตั้งเตือนรายชั่วโมงอีก 1 ครั้งนะครับ กดปุ่มซ้ายล่าง 1 ครั้ง ก็จะเข้าสู่ DT หรือ Dual Time การดูเวลา 2 ประเทศนั่นเองนะครับ การดูเวลาต่างประเทศนั่นเอง กดปุ่มซ้ายล่าง 1 ครั้งนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูขนาดน้ำหนักและราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับขนาดนะครับนาฬิการุ่นนี้นะครับวัดจากทางซ้ายไปทางขวา จะมีขนาดอยู่ที่ 50.1 มิลนะครับ ก็ขนาดเนี่ยพอๆกับนาฬิกา G-Shock เลยทีเดียวนะครับ น้ำหนักนาฬิการุ่นนี้มาด้วยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 58 กรัม ตัวเรือนขนาดใหญ่แต่เบามากๆนะครับ ราคากันบ้าง ราคานาฬิการุ่นนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,990 บาท แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับ มันจะอยู่ใน rate ประมาณ 1,290 จนถึง 1,490 บาทนะครับ ราคามันจะอยู่ที่ rate ประมาณนี้ ซึ่งขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านนะครับ รุ่นนี้ตอนนี้นะครับของ CMG เนี่ยมีการนำเข้ามาขายเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ขอใส่นาฬิการุ่นนี้ทุกคนได้ชมว่าใส่บนข้อมือแล้วเป็นอย่างไร ใส่แล้วเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ มันจะให้อารมณ์ feel แบบเท่ๆ เหมือนกับนาฬิกา G-Shock หน้าปัดสามารถดูเวลาได้ง่ายนะครับ บอกเลยรุ่นนี้ฟังก์ชันก็หลากหลายเช่นกัน นี่คืออันดับที่4นะครับ และอย่างที่ย้ำครับว่าที่เป็นอันดับที่ 4 เพราะว่ายังเป็นรุ่นใหม่อยู่ แต่ก็ได้รับความนิยมสูงมากนั่นเองนะครับ โอเค นี่คืออันดับที่ 4 นะ คราวนี้ไปดูอันดับที่ 3 กันบ้างดีกว่า เพื่อนๆคิดว่า 3 เรือนนี้เรือนไหนเป็นอันดับที่ 3 ครับ ให้เพื่อนๆทายนะครับ โอเค ผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับสำหรับอันดับ 3 ที่ผมให้เป็นอันดับ 3 นะ คือนาฬิกาเรือนนี้เลยนะครับ เจ้า DW290 นั่นเองมาดูที่ tag กัน นี่คือ tag ของนาฬิกานะครับ DW290-1VS รหัสโมดูลเครื่องคือ 3231 รุ่นนี้มันเป็นรุ่นแบบในตำนานเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ไปปรากฏตัวในหนังเรื่อง Mission Impossible นะครับ ใส่โดยทอม ครูซ นี่คือจุดเด่นข้อที่ 1 นะ และจุดเด่นข้อที่ 2 คือนาฬิการุ่นนี้ใช้วัสดุที่ดีมาก ดีกว่านาฬิกา 3 รุ่นด้านล่างเลยนะครับ กระจกจะเป็นกระจกแบบ mineral glass คือเป็นกระจกแข็ง ในขณะที่รุ่นอื่นๆด้านล่างส่วนนี้จะเป็นกระจกแบบเรซินทั้งหมดนะครับอ้อ เมื่อกี้ข้ามไป อย่าง W ตัวนี้ฮะ WS 1500เนี่ยข้อเสียข้อด้อยของเขาเลยนะคือ กระจกเนี่ยพอเป็นเรซินเนี่ยนะครับมันจะเป็นรอยได้ง่าย ดังนั้นขอแนะนำว่าให้ไปติดฟิล์มซะ มันจะได้ไม่เป็นรอยและจะได้ไม่แตกนะครับ แล้วก็การทำความสะอาดหรือการเช็ดกระจกเนี่ยขอแนะนำว่าให้ใช้ผ้าเช็ดแว่นเช็ดนะครับนี่รุ่นนี้นะครับนี่โอเคสามรุ่นนี้เลยนะครับให้ใช้ผ้าเช็ดแว่นเช็ดมันจะไม่เป็นรอย อย่าไปใช้ผ้าแบบพวกไฟเบอร์ มันจะเป็นรอยได้ง่ายนะครับนี่คือข้อเสีย 3 รุ่นนี้นะครับแต่รุ่นนี้ คือข้อดีคือกระจกเนี่ยพอเป็นกระจก mineral glass เนี่ย มันไม่เป็นรอยแบบเป็นรอยได้ยากนะครับแล้วรุ่นนี้การประกอบอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นการประกอบที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ บอกเลยการประกอบมันแน่นหนามากเพื่อนๆดู นี่ครับการประกอบเนี่ยมันจะดูแน่นหนามาก ถึงรุ่นนี้จะผลิตมานานนะครับแต่ก็ได้รับความนิยมสูงมากจนถึงปัจจุบันนี้และรุ่นนี้นะครับตอนนี้ CMG ไม่ได้นำเข้ามาขายแล้วจะเป็นร้านค้าต่างๆที่สั่งเข้ามาขายในประเทศไทยแทนนะครับ นี่คือในส่วนของตัวเรือนแล้วเพื่อนๆดูตัวเรือนนะตัวเรือนเนี่ยมันจะมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแล้วก็ชัดเจนเพื่อนๆเชื่อไหมตั้งแต่ผมเล่นนาฬิกามาไม่มีรุ่นไหนที่ออกแบบมาทรงนี้เลย ไม่มีเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นการออกแบบที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิกแต่ก็มีความทันสมัยคลาสสิกคือมันออกมานานแล้วแต่ก็แบบดูทันสมัยอยู่ตลอดเวลาอารมณ์แบบนั้นนะครับและรุ่นนี้สามารถกันน้ำได้มากถึง200เมตรด้วยกันเห็นไหมจะมีเขียนเลยว่า200เมตรนะครับ 200M ตรงนี้นะครับระบบไฟรุ่นนี้ก็จะมีความแตกต่างจากระบบไฟรุ่นอื่นเช่นกันรุ่นนี้มันจะเป็นไฟแบบ electroluminescent นะครับเป็นไฟสีเขียวที่มีความสวยงามมากกดไฟดูไฟจะกดปุ่มขวาล่างตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนมาดูปุ่มไฟโคตรเท่เลยสองข้างสวยมากนะครับกดปุ่มไฟมันจะเป็นแบบนี้ electroluminescent นะครับนี่เป็นไฟสีเขียวขออนุญาตปิดไฟครับถ้าปิดไฟมันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมโอ้โหไฟก็คลาสสิกอะ สวยงามมากแล้วก็ดูเวลาได้ง่ายมากเลยนะครับ นี่คือในส่วนของระบบไฟของนาฬิการุ่นนี้นะครับ นี่ แต่รุ่นนี้พอเป็นไฟแบบนี้นะครับมันจะสามารถใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยได้เพียงแค่2ปีเท่านั้นอ่ะบอกเลย2ปีนะคราวนี้มาดูฟังก์ชันพื้นฐานกันบ้างกดปุ่มซ้ายล่าง1ครั้ง ก็จะเข้าสู่ alarm การตั้งปลุกรุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเป็นแบบนาฬิกาตั้งปลุกแบบอเนกประสงค์นะครับสามารถตั้งวันเวลาในการปลุกได้ TR คือ timer การนับเวลาถอยหลังรุ่นนี้สามารถนับเวลาถอยหลังได้ครับ HT คือ stopwatch นาฬิการุ่นนี้สามารถจับเวลาได้ แล้วก็ตรงนี้ก็หมดละฟังก์ชันพื้นฐานมันจะมีเท่านี้จริงๆนะครับคราวนี้มาดูในส่วนของตัวเรือนและสายกันบ้างดีกว่า นี่คือในส่วนของตัวเรือนและสาย และจุดที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งนะของนาฬิการุ่นนี้นะคือสายเพื่อนๆเพื่อนๆดูที่สายสายกับตัวเรือนเนี่ยมีการออกแบบให้ดูทันสมัยเห็นไหมครับ มันจะมีความแตกต่างจากนาฬิการุ่นอื่นๆเลย แต่ที่ผมให้นาฬิการุ่นนี้เป็นอันดับ3ก็เพราะว่ารุ่นนี้ บางร้านเขาก็ไม่มีขายนะ นี่ครับ แต่ร้านไหนที่ขายเนี่ยโอ้โหจัดเป็นอีกรุ่นนึงที่ขายดีเลยแหละฝาหลังนะครับจะเป็นฝาหลังแบบ stainless steel จะเขียนด้านหลังว่า water resistant 20 บาร์สามารถกันน้ำได้มากถึง200 เมตรนะครับมากกว่ารุ่นอื่นๆอีกนะครับ made in China ประกอบในประเทศจีนนะครับโอเคราคาในปัจจุบันนี้นะครับพูดถึงราคากันบ้างราคาในปัจจุบันนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้ DW290 เนี่ยราคาเต็มจะอยู่ที่ 2,990 บาทแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วมันจะอยู่ในเรทประมาณ 1,490 จนถึง 1,590 บาทนะครับขอใส่นาฬิกาเรือนนี้ทุกคนได้ชมครับใส่บนข้อมือแล้วจะเป็นแบบนี้เลยนี่เลยครับนี่ ใครที่ชอบนาฬิกาคลาสสิกนะเป็นแบบนาฬิกาแบบ Mission Impossible นะผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับแล้วก็การประกอบเนี่ยมีความแน่นหนากระจกก็มีความแข็งแรงนะครับตัวเรือนก็มีความแข็งแรงเช่นกันและนี่คืออันดับที่4ของเรานะครับโอเคคราวนี้เราไปดูอันดับที่3กันบ้างดีกว่าว่าอันดับที่2กันบ้างดีกว่าว่าผมให้รุ่นไหนเป็นอันดับที่2นะขออนุญาตวางนาฬิกานิดนึงนะครับเพื่อนๆคิดว่า2เรือนนี้เรือนไหนเป็นอันดับที่2ลองทายเล่นๆนะครับเฉลยเลยแล้วกันอันดับ2ครับคือเรือนนี้เลยเรือนทางขวามือสุดตรงนี้ สำหรับเรือนทางขวามือสุดตรงนี้นะครับจะใช้ชื่อรหัสรุ่นคือ MWD-110H-1AVDF รหัสโมดูลเครื่องคือ 3517 ที่ให้เรือนนี้เป็นอันดับ 2 เพราะว่าเรือนนี้เป็นเรือนที่เพิ่งถูกวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับราวๆประมาณปี 2023 ที่ผ่านมาเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย และอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบนะคือจุดเด่นของเขาเลยนะคือการออกแบบต่างๆเนี่ยมันจะโทษนะพอดีสีมันเดี๋ยวผมขอเอาออกนิดนึง การออกแบบต่างๆเนี่ยมันจะเหมือนกับนาฬิกา G-Shock รุ่น GBD โทษทีครับ GBX 100 นะครับเป็นนาฬิกา G-Shock นะครับเป็นแบบ G-Line คือหน้าต่างของเขาเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะครับขอบเนี่ยจะเป็นขอบแบบ stainless steel เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับและรุ่นนี้จุดแรกคือเอาง่ายคือข้อที่ 1 จุดแรกเนี่ยมันจะเหมือนกับนาฬิกา G-Shock จุดที่ 2 คือรุ่นนี้ถ้าเพื่อนๆดูบนหน้าปัดของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นหน้าปัดดิจิตอลขนาดใหญ่ที่ดูเวลาได้ง่ายแล้วก็ชัดเจน รุ่นนี้นะครับจะมีการออกมาด้วยกันหลากหลายสีสันมากๆ แต่สีสันที่ขายดีมากๆเลยนะจะเป็นสีหน้าปัดสีขาวแบบนี้กับหน้าปัดในส่วนของสีดำนะครับแต่วันนี้ขอเลือกเอาสีขาวให้เพื่อนดูแล้วกันนะและจุดหนึ่งที่ผมชอบนอกจากหน้าปัดที่มีความสวยงามชัดเจนแล้วเนี่ยลูกเล่นบนหน้าปัดนะครับก็มีความสวยงามเช่นกันตรงนี้จะเป็นการนับ1ถึง10 วินาทีนะครับในส่วนนี้และทางขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นการบอกในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆขอกดปุ่มซ้ายล่างให้ดูเพื่อนๆดูตรงขวาตรงนี้นะ นี่ TR เห็นไหมมันไปที่ TR TR คือ timer นับเวลาถอยหลัง HT คือ stopwatch เห็นไหมครับนี่ stopwatch การจับเวลาอันไหนๆก็เปิดให้ดูแล้วขอจับเวลาดูเลยแล้วกันนะครับนี่คือการจับเวลาของนาฬิการุ่นนี้เห็นไหม มันจะมีลูกเล่นที่ต้นเนี่ยหน้าที่น่าสนใจมากนะครับ โอเคกดปุ่มขวาล่างเพื่อหยุด กดปุ่มขวาบนเพื่อรีเซ็ตอันนี้คือการรีเซ็ตนะกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง อ๋อมันออกไปสู่หน้าแรกใหม่แล้วเอาใหม่ อันนี้คือ TR timer นับเวลาถอยหลัง HT คือ stopwatch นะครับ AL คือ alarm การตั้งปลุกนั่นเองเดี๋ยวขออนุญาตกดนะอ่ะรุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็ DT คือ Dual Time การดูเวลาในต่างประเทศ รุ่นนี้สามารถดูเวลา Duo แปลว่า2คือการดูเวลา 2 ประเทศได้นะครับ แต่ต้องพูดว่าเป็นการดูเวลาต่างประเทศแหละ เพราะเราสามารถตั้งเวลาให้เวลาด้านล่างเนี่ยเป็นประเทศไหนก็ได้ และด้านบนเนี่ยเป็นเวลาในประเทศไทยนะครับ โอเค ก็ขอเรียกเป็นแบบการดูเวลาต่างประเทศแล้วกันนะ โอเค กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้ง ก็จะเข้าสู่การดูเวลาหน้าแรกของนาฬิกาแล้วนะครับ ต่อมาปุ่มไฟ ตรงกลางนี้จะเป็นปุ่มไฟนะ เห็นไหมเขียนว่า light กดปุ่มไฟเข้าไป มันจะเป็นแบบนี้ เป็นไฟสีส้มนะครับ ขออนุญาตปิดไฟครับ ปิดไฟเราจะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ ก็เป็นไฟที่นะครับ เห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นไฟแบบ 10 ปีนะครับ คือเป็นไฟที่ค่อนข้างจะประหยัดพลังงาน เวลาเราจะดูเนี่ยต้องกดลงไปแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นไฟสีส้มที่สามารถดูในส่วนของหน้าปัดได้อย่างง่ายดาย และอย่างที่บอกครับว่าพอเป็นไฟแบบนี้ด้านบนมันเขียนเลยว่าเพิ่งเห็นนะ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน 10 years battery คือรุ่นนี้สามารถใช้งานแบตเตอรี่นะครับได้ยาวนานถึง 10 ปีเลยทีเดียว อ๋อ ลืมพูดวัสดุละ รุ่นนี้กระจกจะเป็นกระจกแบบเรซิน ตัวของขอบเนี่ยนะครับจะเป็นแผ่นสแตนเลส มันจะไม่ใช่ขอบสแตนเลสนะ มันจะเป็นเพียงแค่แผ่นสแตนเลสเท่านั้น ตัวเรือนจะเป็นตัวเรือนเรซิน สายจะเป็นเรซิน ขออนุญาตขยายความนิดนึงที่พูดว่าเป็นแผ่นสแตนเลสเนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้เท่าที่ผมหาข้อมูลมาในต่างประเทศนะครับมีคนเอานาฬิการุ่นนี้ไปใช้แล้วปรากฏว่าไปล้มมอเตอร์ไซค์มั้งหรือไปเกิดอะไรขึ้นสักบางอย่างนี่แหละปรากฏว่า มันก็ลอกขึ้นมาเลยมันจะเป็นแผ่นบางๆเลยเป็นแผ่นแบบสแตนเลสบางๆเลยที่ปิดอยู่นะครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อความสปอร์ตนะครับแล้วก็กันอะไรบางอย่างได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับพูดถึงการอะไรบางอย่างได้เล็กน้อยอย่างที่บอกครับว่ากระจกเนี่ยพอเป็นกระจกเรซินนะครับเพื่อนๆตอนที่ซื้อไปนะขอแนะนำให้ไปติดฟิล์มนะครับแล้วก็ การดูแลรักษาเนี่ยอย่าใช้ผ้ามั่วๆพวกคาร์บอนไฟเบอร์หรือผ้าอะไรต่างๆที่มีความแข็งมันจะทำให้หน้าปัดเป็นรอยได้นะครับย้ำนะเอาไปติดฟิล์มนะโอเคคราวนี้ไปดูที่สายกันบ้างสายและตัวเรือนกันบ้าง สายและตัวเรือนมันจะเป็นแบบนี้เลย ก็จัดว่าเป็นนาฬิกาที่ตัวเรือนไม่ใหญ่มากนะครับสำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ นี่คือสายของเขา แล้วตอนนี้ Casio เนี่ยทำออกมาหลากหลายสีสันมากขึ้นด้วยนะเท่าที่เห็นนะเดี๋ยวรุ่นใหม่ก็จะมีสีใหม่อีกนะครับนี่คือสินค้าจากบริษัท CMG นะครับ รุ่นนี้นะครับสามารถการกันน้ำนะสามารถกันน้ำได้ที่ประมาณ100เมตรใส่ล้างมือก็ได้ใส่ตากฝนก็ได้นะครับ ใส่ว่ายน้ำระยะตื้นก็ได้คราวนี้มาดูขนาดและราคากันบ้างดีกว่ารุ่นนี้นะครับวัดจากทางซ้ายไปทางขวานาฬิการุ่นนี้จะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 47.2 มิล น้ำหนักนะครับนาฬิการุ่นนี้หนักเพียงแค่50กรัมเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นนาฬิกาที่น้ำหนักค่อนข้างเบาราคาครับรุ่นนี้ในปัจจุบันนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ 1,990 บาทแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1,390 บาทจนถึง 1,490 บาทขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละร้านครับเอาละใส่นาฬิการุ่นนี้ทุกคนได้ชมดีกว่าว่าใส่บนข้อมือแล้วเป็นอย่างไรใส่แล้วเป็นแบบนี้เลยครับนี่ เหมือนกับนาฬิกา G-Shock แต่เล็กกว่าแล้วก็บางกว่านะครับแล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเลยทีเดียวนะครับสำหรับนาฬิกาในอันดับที่2คราวนี้ไปดูนาฬิกาในอันดับที่1กันบ้างอันดับที่1เนี่ยบอกเลยว่าที่ได้อันดับ1เนี่ยเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ ขายดีมากๆเป็นแบบตัวพื้นฐานของร้านนาฬิกา Casio เลยแหละรุ่นนี้ครับเจ้า W เอาโทษที AE 1500 นะครับ WH ให้ดูรหัสดีกว่า เดี๋ยวพูดผิดไม่ใช่เลยหรอก AE 1500 WH-8 BVDF รหัสบรุนเครื่องคือ 3502 นะครับขีด8เนี่ยจะเป็นสีที่ขายดีมากขีด8คือสีเทาสีเทายังไงให้ดูที่ตัวเรือนเห็นไหมมันจะเป็นสีเทาเลยแล้วถ้าเทียบกับสีดำตัวนี้พอเป็นสีดำสีดำพอดีเลยเห็นไหมสีดำเนี่ยมันจะดำกว่าแต่สีเทาเนี่ยมันจะออกเป็นแบบดำออกสว่างสว่างหน่อยนะครับนี่คือสีเทาแต่รุ่นนี้ที่เขาเรียกว่าดำเพราะว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยเป็นสีดำนะครับรุ่นนี้กระจกจะเป็นกระจกแบบเรซินตัวเรือนจะเป็นเรซินทั้งหมดรุ่นนี้จุดเด่นคือการออกแบบเนี่ยมันจะเหมือนกับนาฬิกาประเภทแบบนาฬิกา smart watch หรือนาฬิกา sport watch ที่มีหน้าปัดขนาดใหญ่มากนี่ครับ แต่ข้อด้อยของหน้าปัดขนาดใหญ่รุ่นนี้ก็เช่นกันคือพอเป็นกระจกเรซินเนี่ยพอเป็นกระจกที่ทำจากเรซินเนี่ยนะครับมันจะเป็นรอยได้ง่ายดังนั้นเหมือนเดิมครับให้ไปติดฟิล์มซะนะครับลองหาฟิล์มใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้มันจะมีการวางขายอยู่นะโอเคคราวนี้มาดูที่ตัวเรือนกันบ้างตัวเรือนจะเป็นแบบนี้จะเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดขนาดใหญ่ตัวเรือนบางๆหน่อยนะครับ นี่คือในส่วนของตัวเรือนนาฬิกา ให้ดูสายด้วยสายจะเป็นแบบนี้ นี่คือสายของเขา ผมว่ารุ่นนี้จุดเด่นของเขาเลยนะคือการดูเวลาได้ง่ายและหน้าปัดเนี่ยมันเป็นหน้าปัดที่คล้ายๆกับนาฬิกาพวกสมาร์ท watch นี่คือจุดเด่นเลยนะของเขาเลยนะครับนี่คือสาย นี่คือฝาหลังของนาฬิการุ่นนี้ฝาหลังนะครับจะเป็นฝาหลังแบบ stainless steel รุ่นนี้เนี่ยเท่าที่ดูมานะรุ่นนี้สามารถกันน้ำได้ที่ประมาณ100 เมตรนะครับนี่ใส่ล้างมือก็ได้ใส่ว่ายน้ำระยะตื้นก็ได้ใส่ตากฝนก็ได้นั่นเองนะครับก็ฝาหลังเป็น stainless steel ก็ made in China เช่นกันนะครับโอเคคราวนี้มาดูที่ด้านหน้ากันต่อ และจุดที่ผมชอบที่สุดเลยนะบนหน้าปัดของนาฬิการุ่นนี้นะครับผมชอบไอ้ตรงข้างๆเนี่ย มันจะมีหน้าที่ในการบอกวินาที มันเป็นลูกเล่นที่ดูแบบน่าสนใจอะ่ะแล้วรุ่นนี้นะครับหน้าปัดเนี่ยจะมีการแบ่งเป็น layer เป็นชั้นด้านบนจะบอกในส่วนของวันที่นะครับเดือนเอาโทษทีวันในสัปดาห์เดือนวันที่ชั่วโมงนาทีแล้วก็วินาทีเห็นไหมวินาทีก็มีขนาดใหญ่มาก เหมาะกับคนสายตาไม่ดีอย่างผมมากๆเลยบอกเลยอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับโอเคกดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งเข้ามาดูฟังก์ชันกันบ้างดีกว่าอ๋อกดปุ่มไฟก่อนไฟมันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเป็นไฟสีส้มนะครับขออนุญาตปิดไฟพอปิดไฟแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ นี่เลย สามารถเห็นหน้าปัดได้อย่างชัดเจนมากๆนะครับและเหมือนเดิมครับพอเป็นไฟแบบนี้จำไว้นะพอเป็นไฟแบบนี้มันจะใช้แบตเตอรี่ที่มีความการใช้งานที่ยาวนานครับรุ่นนี้เป็นแบบ 10 years แบตเตอรี่สามารถใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยได้ยาวนานถึง10 ปีเลยทีเดียวโอเคดูไฟไปละคราวนี้กดปุ่มซ้ายล่างปุ่มโหมด อันแรกคือ alarm รุ่นนี้สามารถตั้งปลุกได้นั่นเองนะครับ AL คือ alarm การตั้งปลุกนี่ครั้งที่1นะครับครั้งที่2ครั้งที่3นะครับครั้งที่4สามารถปลุกได้ประมาณ4ครั้งครั้งที่5อ๋อสามารถตั้งปลุกได้ประมาณ5ครั้งนะครับแล้วก็มีอันสุดท้ายคือการตั้งเตือนรายชั่วโมงนั่นเองเอาละกดปุ่มซ้ายล่าง1ครั้งก็จะเข้าสู่ TR หรือ timer การนับเวลาถอยหลังนะครับซ้ายล่าง1ครั้ง ST คือ stopwatch ครับคือการจับเวลารุ่นนี้จับเวลาแล้วบอกเลยว่าหน้าปัดสวยมาก นี่ครับเห็นไหม พอจับเวลาแล้วมันเท่ดีอะในส่วนของด้านขวาตรงนี้นะครับขอกดหยุดดีกว่า กดปุ่มซ้ายบนเพื่อ reset นี่คือการ reset นะ กดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งจะเข้าสู่ DT คือการดูเวลาต่างประเทศนั่นเองนะครับ นี่คือเข้ามาสู่หน้าแรกแล้วฟังก์ชันก็จะเป็นฟังก์ชันแบบพื้นฐานนะครับโอเคคราวนี้มาดูขนาดน้ำหนักและราคากันบ้างขนาดนะครับรุ่นนี้นะครับจะมีขนาดหน้าปัดอยู่ที่ประมาณ 51.2 มิลขนาดมันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับและรุ่นนี้มันจะมีการออกรหัสใหม่คือให้ดูรหัสอีกรอบ นะครับเพื่อสังเกตตรงนี้นะ AE 1500 WH ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็น WHX มีคำว่า X เข้ามา X คือ extra long strap คือสายที่มีความยาวขึ้นนั่นเองนะครับในปัจจุบันนี้ในประเทศไทยเนี่ยรุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด4สีจริงๆมันมี5สีแหละแต่4สีที่เพื่อนๆสามารถซื้อได้นะมันจะมีสีเขียวสีดำตัวอักษรทองสีดำหน้าปัดสีขาวแล้วก็ ตัวของหน้าปัดสีดำตัวเรือนสีเทาจะสามารถหาได้เพียงแค่4สีเท่านั้นนะครับอีกสีหนึ่งเนี่ยบอกเลยเป็นสีที่หายากมากคือสีน้ำตาลแทบจะไม่มีร้านไหนขายเลยเพราะว่า CMG ไม่ได้นำเข้ามานะครับจะเป็นของนอกซะส่วนใหญ่แล้วราคาเนี่ยเท่าที่รู้นะราคามันค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับโอเคก็พูดขนาดไปละ เกือบลืมพูดราคา จำไม่ได้แล้วพูดราคาแล้วยังแต่พูดอีกรอบแล้วกันรุ่นนี้ราคาเต็มเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,990 บาทแต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะมันจะอยู่ในเรทประมาณ 1,090 บาทจนถึง 1,290 บาท rate ราคามันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับโอเคสุดท้ายนี้ขอใส่นาฬิการุ่นนี้ทุกคนได้ชมว่าใส่บนข้อมือแล้วมันเป็นอย่างไรใส่แล้วเป็นแบบนี้เลยครับนี่มันจะเหมือนกับนาฬิกาประเภท smart watch แล้วก็ sport watch พวก Garmin อะไรแบบนี้นะครับก็ดูเท่ดีแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆสำหรับตัวนี้รุ่นนี้นะครับเหมาะกับคนที่สายตาไม่ดีเพราะหน้าจอมันมีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับและนี่คือนาฬิกาอันดับหนึ่งที่ขายดีมากๆและได้รับความนิยมสูงมาก AE-1500WH นั่นเองนะครับโอเคก็วันนี้ก็ขอจัดอันดับไปเท่านี้แล้วกันสุดท้ายนี้นะครับมาถามเพื่อนๆดีกว่า ก่อนที่จะไปถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆชอบเรือนไหนนะผมต้องบอกก่อนว่าเรือนไหนที่ผมชอบก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวนะซูมเอานิดนึงจะได้เห็นได้อย่างชัดเจน สี่เรือนนี้ เพื่อนๆชอบเรือนไหนมากที่สุด4เรือนนี้นะครับก็ลองจัดอันดับในใจดูว่าเพื่อนๆชอบเรือนไหนแต่ถ้าถามผมนะถ้าถามผมเองนะครับ ผมเป็นคนที่เน้นการใช้งานเน้นประโยชน์จากการใช้งานแล้วก็รูปลักษณ์ความคงทนแข็งแรงผมขอเลือกให้นาฬิการุ่นนี้นี่นะครับ DW290 เป็นอันดับหนึ่งในใจของผมเลยนะครับผมชอบนะผมว่ามันแบบ การประกอบก็แน่นหนากระจกก็เป็นกระจกแบบ mineral glass นะครับก็มีความแข็งแรงแล้วสามารถกันน้ำได้ตั้ง200เมตรนะครับอันนี้ให้เป็นอันดับหนึ่งในใจผมเลยนะแล้วเพื่อนๆล่ะอันดับหนึ่งในใจเพื่อนๆเป็นรุ่นไหนนะครับเพื่อนๆลองตอบมาใต้คลิปดูมาคุยกันดูว่าเพื่อนๆชอบรุ่นไหนใน4รุ่นนี้นะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าอันดับในวันนี้เนี่ยเป็นอันดับที่มาจากการขายแล้วก็การที่ลูกค้าถามเข้ามาประสบการณ์จากการใช้งานนะครับก็มาจัดเป็นอันดับเป็นข้อมูลที่ทุกคนได้รู้เป็นข้อมูลนะครับโอเควันนี้นะครับก็ขอรีวิวทั้ง4รุ่นนี้ไว้เท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวถ้าผมเจอแบบประเด็นสำคัญที่แบบน่าสนใจอีกก็จะมาจัดอันดับให้อีกนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ